สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของร้านสุ่มชาค่ะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวธนพร ปลื้มทองคำ สอง นางสาวณัฐการบุญสร้าง สาม นางสาวนิราวรรณแสงวัฒนานุกิจ และ สี่ นางสาวนภสรมีโชคค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทการบุญสร้าง รหัสนักศึกษา หกสี่สองหนึ่งสี่หนึ่งสองศูนย์ศูนย์สี่ วันนี้จะมาพูดประวัติของบริษัทค่ะ แบรนด์สุ่มชาได้กำหนดขึ้นเนื่องจากกระแสกล่องสุ่มของประเทศไทย ทางทีมผู้บริหารจึงต้องการนำกระแสกล่องสุ่มไปใช้ในธุรกิจเครื่องดื่ม และเนื่องจากทีมผู้บริหารเองเป็นผู้ที่ชื่นชอบการดื่มและลิ้มลองรสชาติของชา จึงตัดสินใจสร้างแบรนด์ชาโดยใช้ชื่อว่าสุ่มชา และด้วยในปัจจุบันคนไทยเริ่มหันมาดูแลรักษาสุขภาพกันมากขึ้น พร้อมกับเจตนารมณ์ที่ทางแบรนด์อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดี จึงได้นำการศึกษาและพัฒนาสูตรของเราในสไตล์สุ่มชา โดยเริ่มต้นจากการค้นหาใบชาต้นตำรับจากไต้หวัน ซึ่งทางเราจะเลือกใช้ใบชาที่มีกลิ่นหอม มีรสชาติเฉพาะตัว จากไร่ชาที่มีคุณภาพสะอาด รสชาติถูกปากคนไทย และที่สำคัญราคาที่ทุกคนสามารถใช้จ่ายได้เริ่มต้นเพียงแค่ สิบเก้า บาท และราคาในส่วนของสุ่มเครื่องดื่มจะมีราคาเริ่มต้นที่ สามสิบเก้า บาทค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นประเภทของสินค้านะคะ ประเภทของสินค้าแบรนด์สุ่มชา จะเป็นชานม ชาผลไม้ โดยเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาท ไม่รวมท็อปปิ้งต่างๆ ส่วนเครื่องดื่มหมวดช็อกโกแลต มัทฉะ ฮอกไกโด milk หรือว่า coffee จะเริ่มต้นที่ราคา ยี่สิบเก้า บาท ไม่รวมท็อปปิ้ง ทางร้านจะมีเพียงเมนูเย็นและเมนูมิลค์เชคค่ะ เมนูเย็นราคาเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาท เมนูสุ่มเริ่มต้นราคาที่ สามสิบเก้า บาท และเมนูปั่นเริ่มต้นที่ราคา สี่สิบห้า บาท โดยท็อปปิ้งเริ่มต้นที่ราคา ห้า บาท ซึ่งหากลูกค้าแพ้ส่วนผสมบางชนิดในเครื่องดื่ม สามารถแจ้งพนักงานได้ทันทีเลยค่ะ กลุ่มลูกค้าของร้านสุ่มชา คือลูกค้าในทุกๆวัย เนื่องจากทางร้านมีเมนูให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ทั้งเครื่องดื่มน้ำผลไม้ นม ชา และกาแฟ อีกทั้งยังมีราคาที่ไม่สูงมากจนเกินไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิลาวรรณแสงวัฒนานุกิจ รหัส หกสี่สองหนึ่งสี่หนึ่งสองศูนย์สามสอง การวางแผนธุรกิจ งบประมาณและเงินลงทุน การวางแผนธุรกิจทางร้านสุ่มชาได้เลือกใช้โมเดลธุรกิจแบบแฟรนไชส์ค่ะ เพื่อเป็นการเร่งขยายสาขาให้ได้ทีละมากๆ โดยจะให้ผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์เลือกที่ตั้งทำเลตามแหล่งที่ผู้คนพลุกพล่าน เพื่อให้สามารถซื้อได้อย่างสะดวกสบาย และอีกทั้งยังมีระบบ Delivery ที่ทำให้ลูกค้าเกิดความสะดวกสบาย และไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางมาซื้อค่ะ โดยทางร้านนะคะจะมีการโปรโมททางเพจ Facebook Instagram เพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงโปรโมชั่นของทางร้านได้ง่ายขึ้นและรวดเร็ว รวมทั้งยังมีโปรโมชั่นในแต่ละเดือนหรือตามเทศกาลต่างๆ เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้าค่ะ การขยายแฟรนไชส์ของสุ่มชานะคะ จะเน้นไปที่ห้างสรรพสินค้าและแหล่งชุมชนที่มีผู้คนผ่านไปมาระหว่างทางกลับบ้านหรือใกล้ที่พักค่ะ ทางร้านสุ่มชาของเรานะคะ ได้มีการขอเลขทะเบียนอาหารและยากับหน่วยงานราชการ และมีการผ่านการตรวจสอบคุณภาพจากกรรมวิธีวิทยาศาสตร์และการแพทย์ค่ะ เพื่อให้ผู้บริโภคนะคะ สามารถมั่นใจในคุณภาพ และกรรมวิธีในการผลิตที่ถูกต้องตามหลักการผลิตที่มาตรฐานค่ะ เงินลงทุนในการเปิดแฟรนไชส์สุ่มชาจะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ โดยจะแบ่งเป็น สองแสน แรกจะเป็นค่าซื้อแฟรนไชส์ค่ะ และ สองแสนห้าหมื่น ที่เหลือจะเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์ในการตกแต่งการจัดสร้างร้านค่ะ โดยจะมีทีมงานไปดำเนินการจัดสร้างในทำเลที่ลูกค้าเลือกไว้ และสุดท้ายนะคะ จุดขายของสุ่มชาก็คือ การขายเครื่องดื่มในราคาถูก เอากำไรน้อย เพื่อเน้นขายในปริมาณมากๆแทนค่ะ
ค่ะวันนี้ก็จะมาพูดถึงผลประกอบการนะคะ หลังจากก่อตั้งแบรนด์และทำการดำเนินการธุรกิจเครื่องดื่มสุ่มชา ในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลตอบรับของแบรนด์ที่ได้รับจากลูกค้าจากการซื้อเครื่องดื่มชนิดต่างๆ รวมไปถึงเมนูขึ้นชื่อของสุ่มชา นั่นก็คือเมนูสุ่มค่ะ ที่ทางร้านจะทำการสุ่มเครื่องดื่มชนิดต่างๆในร้านให้กับทางลูกค้า และผลตอบรับที่ได้อยู่ในระดับดีเยี่ยมค่ะ เพราะลูกค้าที่ได้เลือกซื้อเครื่องดื่มต่างชื่นชอบในรสชาติ การเลือกสรรวัตถุดิบ และการบริการลูกค้าของพนักงานที่ดี ทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อเครื่องดื่มของสุ่มชาเป็นประจำค่ะ ทำให้แบรนด์สุ่มชามีรายได้และกำไรหลายล้านบาทนับตั้งแต่ก่อตั้งสุ่มชาขึ้นมาค่ะ
หัวข้อสุดท้ายนะคะจะเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมแบบ ซี เอช อาร์ ค่ะ หนึ่ง การเป็นธุรกิจที่มีความเป็นธรรม มีความมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจอย่างเป็นธรรมและมีจริยธรรมค่ะ สอง การปฏิบัติต่อแรงงานด้วยความเป็นธรรม มีสวัสดิการต่างๆให้แก่พนักงาน และดูแลพนักงานให้มีคุณภาพชีวิตในการทำงานที่ดีค่ะ สาม การเคารพสิทธิมนุษยชน ส่งเสริมความเสมอภาค ไม่แบ่งเพศและแบ่งชนชั้น และไม่ใช้แรงงานเด็กค่ะ สี่ การมีความรับผิดชอบต่อลูกค้า มีความมุ่งเน้นในการผลิตที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัยสูงสุด เพื่อความพอใจสูงสุดของลูกค้าค่ะ ห้า การต่อต้านธุรกิจคอร์รัปชันค่ะ มีนโยบายต่อต้านการทุจริตและการประพฤติมิชอบภายในองค์กรทุกประการค่ะ หก การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม มีการจัดระบบภายในเพื่อควบคุมและป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ ทั้งนี้บริษัทได้มีการรณรงค์ให้พนักงานช่วยกันประหยัดทรัพยากร และพลังงานด้านต่างๆ ค่ะ เจ็ด การร่วมมือพัฒนาชุมชนหรือสังคม จะมีการพิจารณาความต้องการของชุมชน และให้ความร่วมมือตามกำลังแก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในท้องถิ่นหรือรอบสถานประกอบการค่ะ กลุ่มร้านสุ่มชาขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดจึงขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณค่ะ